ดูด่วนเราชนะรับเงินคนละ 7,000 บาท แบ่งโอนให้ 3 กลุ่ม โอนวันไหนบ้างฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ โดยจากการแถลงข่าวของกระทรวงการคลังเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 19 มกราคม 2564 นะคะ ก็ได้ระบุนะคะว่า โครงการเราชนะเป็นมาตรการสนับสนุนวงเงินให้ประชาชนผู้ที่มีรายได้น้อย ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ โดยให้เงินเยียวยาจำนวน 3,500 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา 2 เดือน ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม 2564 รวมเป็น 7,000 บาทต่อคน ส่วนกลุ่มเป้าหมายจะให้ความช่วยเหลือครอบคลุมทุกกลุ่มทุกอาชีพที่มีรายได้น้อย ได้แก่กลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มหาบเร่แผงลอย กลุ่มรับจ้าง เกษตรกร และกลุ่มผู้ให้บริการขนส่งส่วนบุคคล เช่น แท็กซี่ ตุ๊กตุ๊ก วินมอเตอร์ไซค์นะคะ โดยวิธีการรับเงินเยียวยาจากโครงการเราชนะ ก็จะแบ่งให้ประชาชนผู้ที่มีสิทธิ์ออกเป็น 3 กลุ่มนะคะ แต่ละกลุ่มก็จะได้รับเงินโอนในช่องทางที่แตกต่างกัน และได้รับเงินโอนในวันที่แตกต่างกันไปนะคะ เริ่มจากกลุ่มที่ 1 นะคะ กลุ่มที่ 1 นะคะ นั่นก็คือกลุ่มผู้ที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ก็จะได้รับเงินทุกวันพฤหัสบดีนะคะ กลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มที่เคยลงทะเบียนกับโครงการต่างๆ ของทางภาครัฐมาแล้วนะคะ เช่น โครงการเราไม่ทิ้งกันคนละครึ่ง เราเที่ยวด้วยกันนะคะ ซึ่งก็มีรายชื่อยืนยันตัวตนอยู่ในฐานข้อมูลของภาครัฐแล้วนะคะ เป็นผู้ให้ความยินยอมให้นำข้อมูลไปประมวลผล หรือว่าเปิดเผยเพื่อดำเนินมาตรการอื่น ๆ ของทางภาครัฐนะคะ แต่ทั้งนี้นะคะ รัฐก็จะนำรายชื่อทั้งหมดมาคัดกรองอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อให้ได้คนที่มีคุณสมบัติที่ผ่านเกณฑ์โครงการเราชนะจริง ๆนะคะ ซึ่งก็เป็นผู้ที่มีรายได้น้อย ดังนั้น คนกลุ่มนี้นะคะ จึงไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ แต่ให้รอเช็คสิทธิ์ตัวเองได้ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 ผ่านเว็บไซต์ www.raochana.com นะคะ ผู้มีสิทธิ์ในกลุ่มนี้นะคะ หากตรวจสอบสิทธิ์แล้วพบว่าตนเองมีสิทธิ์ในโครงการเราชนะ จากนั้นก็ให้เข้าไปกดปุ่มยืนยันสิทธิ์ในแอปเป๋าตังนะคะ และจะได้รับเงินผ่านแอปเป๋าตังเช่นกันนะคะ โดยจะได้รับเงินโอนครั้งแรกจำนวน 3,000 บาทนะคะ รวมตกเบิกจาก 2 สัปดาห์แรกนะคะ ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะได้รับโอนเงินอีกครั้งละ 1,000 บาทต่อสัปดาห์นะคะ ซึ่งก็จะโอนให้ในทุกๆวันพฤหัสบดีนะคะ ก็จะโอนให้ไปจนกว่าจะครบวงเงินจำนวน 7,000 บาทนะคะ ต่อไปเป็นกลุ่มที่2นะคะ กลุ่มที่2ก็คือผู้ที่ไม่มีชื่อในฐานระบบของรัฐใด ๆ เลยนะคะ ก็จะได้รับเงินทุกวันพฤหัสบดีเช่นกันนะคะ กลุ่มนี้นะคะก็เป็นกลุ่มที่ไม่เคยลงทะเบียนโครงการใด ๆ ของรัฐนะคะ และไม่มีชื่อในฐานข้อมูลของทางภาครัฐใด ๆ ทั้งสิ้น หากเป็นผู้ที่มีรายได้น้อย และมีคุณสมบัติผ่านตามเกณฑ์ที่จะมีสิทธิ์รับเงินโครงการเราชนะนะคะ แต่ว่าจะต้องไปลงทะเบียนเราชนะผ่านเว็บไซต์ www.raochana.com นะคะ ซึ่งก็จะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 29 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 ในช่วงเวลา 6 นาฬิกาถึง 5 ทุ่มนะคะ และสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ หากเป็นผู้มีสิทธิ์และก็ลงทะเบียนผ่านแล้ว รัฐก็จะโอนเงินให้เป็นรายสัปดาห์นะคะ ผ่านช่องทางแอปเป๋าตังนะคะ ก็จะให้ครั้งละ 1,000 บาทต่อสัปดาห์ในทุกๆวันพฤหัสบดีนะคะ ซึ่งก็จะเริ่มโอนครั้งแรกในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 โดยครั้งแรกก็จะได้รับเงินจำนวน 3,000 บาทนะคะ ซึ่งก็รวมเงินตกเบิกจาก 2 สัปดาห์แรก จากนั้นก็จะได้รับเงินโอนอีกครั้งละ 1,000 บาทต่อสัปดาห์ในทุกๆวันพฤหัสบดี ไปจนกว่าจะครบวงเงิน 7,000 บาทนะคะ ต่อไปเป็นกลุ่มที่ 3 นะคะ นั่นก็คือกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้นะคะก็เป็นกลุ่มที่ได้รับความช่วยเหลือจากภาครัฐอยู่แล้วนะคะ ซึ่งก็จะได้รับเงินเยียวยาจากโครงการเราชนะครั้งนี้ด้วยนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปลงทะเบียนใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งก็จะได้รับเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยอัตโนมัติเลยนะคะ ก็จะได้รับเงินครั้งแรกในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 และครั้งต่อไปก็จะโอนให้ทุกๆวันศุกร์ในแต่ละสัปดาห์นะคะ ก็จะโอนให้จนกว่าจะครบวงเงินจำนวน 5,400 บาท และ 5,600 บาทนะคะ โดยจำนวนเงินที่ได้รับก็จะได้ไม่เท่ากันนะคะ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็น 1 กลุ่มผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี ก็จะได้รับเงินอยู่แล้วจำนวน 800 บาทต่อเดือนนะคะ ทีนี้รัฐก็จะเพิ่มวงเงินให้อีก 675 บาทต่อสัปดาห์นะคะ ก็จะเท่ากับ 2,700 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ รวมตลอดระยะเวลาโครงการนะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่ 5,400 บาทนะคะ กลุ่มที่2นะคะ นั่นก็คือกลุ่มที่มีรายได้เกินกว่า 30,000 บาทต่อปี แต่ว่าไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีนะคะ ก็ได้รับอยู่แล้วที่ 700 บาทต่อเดือนนะคะ ทีนี้ก็จะได้รับวงเงินเพิ่มอีกจำนวน 700 บาทต่อสัปดาห์นะคะ ก็จะรวมแล้วได้เท่ากับ 2,800 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ รวมตลอดระยะเวลาโครงการนะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่ 5,600 บาทนะคะสำหรับการใช้สิทธิ์ในโครงการเราชนะนะคะ ก็จะต้องนำเงินที่ได้รับไปซื้อสินค้าในร้านค้าที่ไม่ใช่นิติบุคคลนะคะ เช่น ร้านค้าธงฟ้า ร้านค้ารายย่อยที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง โดยใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังนะคะ และก็ไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ สามารถใช้สิทธิ์ได้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ